เทรดทองรู้ได้ยังไงว่ากราฟมันจะขึ้นจะลงคะโค้ชแพมนะคะคำถามในไลฟ์ก็จะแบบมีเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน และวันนี้โค้ชแพมจะมาพูดถึงนะคะ การที่กราฟมันจะขึ้นจะลงรู้ได้ยังไงนะคะสำหรับกราฟมันจะขึ้นจะลงค่ะ มันจะมีรูปแบบต่างๆนะคะ ว่ามันจะอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ากราฟรูปแบบนี้มันจะลง ส่วนกราฟรูปแบบนี้มันจะขึ้นนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือคัมภีร์เศรษฐีเล่มนี้ และมันก็จะมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะทุกคนมันจะมีตัวอย่างแบบนี้ แล้วก็มันมีหลายแบบมาก บางครั้งมันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบนะคะ เป็นเหมือนที่เราเคยเห็น แล้วมันก็จะมีรูปแบบต่างๆ มากมายนะคะ ก็จะมีแบบนี้ซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่านะคะ ในแนวรับแนวต้านนั้น ในหนังสือเล่มนี้ก็บอกนะ ใครไม่แม่นแนวรับแนวต้านนะคะ ทุกคนนะคะ ต้องบอกว่านี่เลยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกเลยว่าแนวรับแนวต้านจะประกอบด้วยอะไรบ้างนี่เลยนะคะ ทุกคนใครที่มีหนังสือนะวันนี้โค้ชแพมนะคะมาอัพความรู้รวมทั้งใครที่อยู่ในคอร์สนะ ความลับนะคะหรือว่าในรูปแบบของแนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้า สามสิบสาม ซึ่งเขียนไว้เลยว่าหน้า สามสิบสามเนี่ยแนวรับแนวต้านนะคะ จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของแท่งเทียนดูอะไรบ้าง และในส่วนของนะคะรูปแบบตรงนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของนะคะ ราคาต่ำสุดนะคะอยู่ตรงไหนนั่นก็คือส่วนของแนวรับ แล้วก็ราคาไฮสูงสุดนะคะต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกในรูปแบบของนะคะ ราคาแนวส่วนในของแนวรับแนวต้านจะประกอบด้วยอะไรนะคะ ก็อยู่ที่หน้า สามสิบสาม และ สามสิบสี่ นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถโค้ชแพมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เทรดเดอร์มือใหม่รวมทั้งเทรดเดอร์มือเก่าคือคือมองไม่ออกสักทีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนนะคะหนังสือเล่มนี้มีคำตอบนะคะ แล้วก็ลองไปมองดูแล้วก็มองซ้ำๆมองรูปแบบของกราฟบ่อยๆ ท่านจะเห็นและทำความเข้าใจได้ และที่สำคัญแผนการเทรดในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือโค้ชแพมโค้ชนโรจน์ใช้ทำกำไรมาแล้วรวมทั้ง วี ไอ พี นะคะ หรือว่าท่านที่มาเรียนก็สามารถเอาเทคนิคเหล่านี้นะคะ ไปทำเงินได้เยอะแยะมากมาย และลูกศิษย์โค้ชแพมนะคะ ในนะคะช่องทางออนไลน์เยอะแยะมากมายค่ะนะคะ ก็ได้แบ่งปันนะคะ เทคนิคการเทรดโดยในหนังสือเล่มนี้ได้เขียนออกมาเรียบร้อยและที่สำคัญค่ะนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้มีโอกาสในในส่วนใครที่อยากเรียนรู้ในเรื่องของการเทรดนะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเทรดนะคะ หนังสือเล่มนี้คือคำตอบหนึ่งโดยเฉพาะใครที่มาติดตามที่ช่องเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะ แล้วอยากรู้ว่าโค้ชแพม buy sell ยังไง รู้ได้ยังไงตรงนี้ต้อง buy รู้ได้ยังไงวันนี้ตรงนี้ต้อง sell รู้ได้ยังไงตรงนี้คือแนวรับ รู้ได้ยังไงตรงนี้คือแนวต้านค่ะสำหรับคอร์สเรียนค่ะได้สอนไปในนะคะรูปแบบของการสอนเป็นคอร์สออนไลน์แล้วค่ะแล้วก็สำหรับใครที่เขียน short note วันที่เขียนจำได้ค่ะ แต่ถ้าได้หนังสือเล่มนี้ประกอบเข้าไปก็จะอ๋อนี่ไง แล้วประกอบกับไปดูหน้างานนะทุกคน เพราะการเรียนเนี่ยการเรียนมันคือการเรียนในในตรงนี้ในเนื้อหาในที่เป็นรูปแบบของกราฟที่มันนิ่งๆ มันก็จะเห็นชัดเจนว่าอันนี้เป็นรับเป็นต้าน แต่คราวนี้วันที่เราเจอหน้างานนั่นแหละ วันที่เราต้องเจอรูปแบบของกราฟที่มันยังไม่ได้แบบวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง ซึ่งเราจะต้องคาดการณ์เราจะต้องอาศัยประสบการณ์ เราจะต้องดูกราฟและรูปแบบของกราฟให้เป็นว่าตรงนี้คือรับคือต้าน แล้วดูได้ยังไงว่ามันจะขึ้นและมันจะลง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ เราจะต้องเอาความรู้ในหนังสือเล่มนี้เข้าไปในการช่วยการตัดสินใจในการเข้าทำกำไรนะคะสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็สามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์โค้ชธนโรจน์ ธนโรจน์สามเจ็ดนะคะในราคา หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จากราคาเต็มนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะโค้ชแพมโค้ชธนโรจน์ค่ะ ได้เซ็นหนังสือนะคะ เล่มนี้ให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นลายเซ็นโค้ชธนโรจน์นะคะ และนี่คือลายเซ็นของโค้ชแพมนะคะ ที่ฝากไว้ให้กับทุกคนนะคะ พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทั่วโลก พี่น้องชาวเทรดเดอร์นะคะทั่วไทยนะคะ ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือนะคะ ในเรื่องของการเทรดทองคำนะคะ มันชื่อว่าคัมภีร์เศรษฐีทองคำสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนโรจน์ธนโรจน์สามเจ็ด บวกกับนะคะ มาดูไลฟ์นะคะ ดูไลฟ์โค้ชแพมสอน แล้วก็มาดูวิธีการการเทรด มาดูเทคนิคการเทรดที่โค้ชแพมสอนนะจะทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้น ส่วนลูกศิษย์นะคะที่เรียนคอร์สไปแล้วนะคะ หลายท่านก็ทำกำไรได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ยังมีบางท่านที่จะต้องเรียนรู้ซ้ำนะคะ ยังไงก็นะคะอย่าลืมนะคะ ทบทวนความรู้ไม่ว่าในหนังสือหรือว่าในคอร์สเรียนนะคะ รวมทั้งไปติดตามไลฟ์ของโค้ชตลอดนะคะ อย่าพลาดเพราะว่าทุกครั้งที่โค้ชแพมไปโค้ชแพมก็จะดูก่อนกราฟ pattern มันขึ้นหรือลงแล้วค่อยเข้าไปทำกำไรพร้อมๆกันนะคะ ยังไงก็ฝากให้เทรดเดอร์นะคะ วันหยุดค่ะอย่าหยุดเรียนรู้วันหยุดค่ะ เมื่อเรารู้วิธีการนะคะในการทำเงินเราจงศึกษาให้มันมาก ถ้าเราแค่เล่นๆเราจะไม่ได้รับผลลัพธ์นะทุกคน การที่เราจะประสบความสำเร็จในอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราต้องมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ และถ้าเรายิ่งรู้ว่าวิธีการนี้หรือเทคนิคการเทรดเนี้ยมันสามารถทำให้เรามีเงินได้ เราควรศึกษามันให้มาก อย่าปล่อยให้มันผ่านหน้าไป อย่าบอกแต่ว่าคนอื่นสำเร็จคนนู้นสำเร็จคนนี้สำเร็จแล้วฉันยังไม่สำเร็จ ถ้าเราเรียนรู้มันมากพอเราต้องได้รับผลลัพธ์เหมือนคนอื่นเช่นกันค่ะโค้ชแพมกล้าการันตีนะคะ จงศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนให้มาก ท่านจะมีกำไรมากค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะหนังสือก็ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนรสธนรสสามเจ็ดในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความ